เงินอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เขตไหนได้เท่าไหร่บ้างแนวทางสำรองจ่ายล่วงหน้าแนวโน้มราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด คาดสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับมีข่าวสารแจ้งในเรื่องของราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับ ซึ่งในส่วนของเอกสารฉบับนี้นะครับยังไม่เป็นทางการนะครับและคาดการณ์ว่าในส่วนของแนวทางการคำนวณก็จะไม่แตกต่างไปมากกว่านี้นะครับซึ่งจะทำการปิดรอบการคำนวณนะครับในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ในส่วนของตัวเลขนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยและในส่วนของโรงงานน้ำตาลนะครับได้ใช้วางแผนเพื่อบำรุงรักษาอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ และในส่วนของการสำรองจ่ายเงินล่วงหน้านะครับราคาอ้อยขั้นต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส นะครับในส่วนของค่าความหวานนะครับจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาอ้อยนะครับจะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทต่อตันต่อ ซี ซี เอส นั่นเองครับ ในส่วนของราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดสี่หนึ่ง บาทต่อตันที่ค่าความหวาน สิบ ซี ซี เอส นั่นเองครับ สำหรับเขตที่มีค่าอ้อยขั้นสุดท้ายน้อยที่สุดนะครับคือเขตสองนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหก บาทต่อตันและในส่วนของเขตนะครับที่มีค่าอ้อยขั้นสุดท้ายมากที่สุดนะครับจะอยู่ที่เขตหกนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ สำหรับราคาอ้อยอย่างเป็นทางการนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จะประกาศโดยทางสอนนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองซึ่งทุกเขตนะครับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นเงินรายได้นะครับจะใช้ราคาอ้อยที่เขตส่งอ้อยและค่าความหวานอ้อยนะครับเฉลี่ยของชาวไร่อ้อยแต่ละเขตแต่ละรายนะครับจะไม่เท่ากันนั่นเองครับ สำหรับสถานการณ์แนวโน้มราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและในปีถัดไปนะครับยังเป็นราคาที่ซื้อขายกันอย่างสูงอีกนั่นเองซึ่งคาดการณ์ว่านะครับในส่วนของราคาอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นี้นะครับซึ่งจะมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันอย่างแน่นอนที่ค่าความหวาน สิบ ซี ซี เอส นั่นเองครับ สำหรับตารางคาดการณ์ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เป็นฉบับร่างนะครับอย่างไม่เป็นทางการซึ่งแบ่งออกมาทั้งหมด เก้า เขตด้วยกันนะครับ ในส่วนของเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายน้อยที่สุดนะครับจะอยู่เขตสองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหกห้า บาทต่อตันนะครับที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส นะครับและส่วนเพิ่มนะครับจะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสามสอง บาทต่อตันนั่นเองครับ และสำหรับเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายมากที่สุดนะครับจะอยู่ที่เขตหก อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบจุดหนึ่งเก้า บาทต่อตันนะครับที่ สิบ ซี ซี เอส และส่วนเพิ่มนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดแปดหนึ่ง บาทต่อตันนั่นเองครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถเช็คในส่วนของตารางราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนี้ได้เลยนะครับว่าตัวท่านนั้นอยู่ที่เขตไหนและจะได้รับในส่วนของอัตราเพิ่มอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างจะได้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับซึ่งจะได้คาดการณ์ในส่วนของเงินสำรองจ่ายล่วงหน้านั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ